สิงคโปร์นะครับ แล้วก็เข้าพักที่โรงแรม Holiday Inn นะฮะที่สิงคโปร์เดี๋ยวมีโอกาสจะรีวิวให้ดูนะครับว่าห้องพักเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ Holiday Inn ที่สิงคโปร์นี่เขาเป็นยังไงนะห้องพักน่านอนไหม ไปดูกัน ที่นี่ที่เราพักกันครับ Holiday Inn Express นะฮะ ก็สำหรับโรงแรมนี้นะครับเราต้องขึ้นไปเช็คอินที่ล็อบบี้นะครับซึ่งอยู่ที่ชั้น 7 นะครับ แล้วก็สำหรับ rate ราคาห้องพักนะครับของที่โรงแรมนี้นะครับก็ประมาณสักคืนละ 3,300 บาทประมาณนะฮะ และนี่ก็เป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ
ใช่แล้ว มีหลายโต๊ะมาก
ประมาณว่าแบบ นึกว่าโรงอาหาร ร้านอาหารอะไรอย่างนี้ เฮ้ยแต่ก็เหมือนกับว่าเขากินอาหารเช้าที่นี่นะครับเป็นนี่ไง ตรงนู้นมีซุ้มอาหารอยู่เลย แล้วก็ลิฟต์ก็อยู่ฝั่งนี้ด้วย และนี่คือวิธีเข้า Wi-Fi ของเขาครับ
ใช่แล้ว
ของโรงแรมนี้ Holiday Inn ก็คือเปิดเบราว์เซอร์มาแล้วจะต้องเข้า Visitor และเติมรหัส Access Code เข้าไปนะครับ
9
ชั้นอะไรครับ
9กัน
9
เฮ้ยมีข้างล่าง
แต่ไทยยิ้ม
ไม่ได้เหรอ
ถ่ายไม่ได้เหรอ
No photo.
โอ้ no photo แล้วถ้าเป็นวิดีโอล่ะ ได้ไหม
ได้
โอเค งั้นได้เลย
ชั้นอะไรกัน
โอเค
9ครับผม
มันต้องใช้เหมือนใช้การ
เอ้าเหรอ
กดปุ่มลึกต้องใช้การ์ดนะครับ ชั้นใครชั้นมันด้วยไม่งั้นไม่กดไม่ได้โอเค
ชั้น9คุณยาย
เชิญครับ
ไทยไทยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะเนี่ยอ้าวเราอยู่ห้องใกล้กันเลย
ที่โรงแรมทำไม
อ้าวเราอยู่ใกล้
เราอยู่ห้องติดกับพี่เขาเลย
ห้องติดกันเลย
เอ้า นี่เราเป็นเพื่อนบ้านกันเหรอครับเนี่ย
โอเคไหม
เป็นเพื่อนบ้านกันนะ เอ๊ะ
This way.
เพื่อนบ้านกันนะ
No, no.
ไม่ใช่
This one.
แล้วเจอกันนะ
Hey ทางนี้
นี่ครับ ประตูที่นี่ใช้แบบแตะการ์ดเปิด
โอเค
ก็ล็อกเลย มันก็จะล็อกเองนะครับ
ใช่
เรียบร้อยแต่ว่ามีตัวล็อกเพิ่มด้วยตรงนี้ แล้วก็ใส่การ์ดเข้าไป โอ้โหเขาให้มากี่ใบครับการ์ดครับ
สองใบค่ะ มีการสองใบ ห้องเป็นขนาดแบบว่ากระทัดรัดแต่ว่ามีครบ มีทุก สิ่งอย่างที่จำเป็นต้องใช้
จริงด้วย เปิดแอร์ก่อนไหมครับ ร้อนเลยครับ โอ้นี่มีที่วางกระเป๋าด้วยครับ วางซะเลยก่อนเลย ตรงนี้นะเอ้า
นี่ไงเตียงของเรา โอ้ มีสระว่ายน้ำด้วย
ฮะสระว่ายน้ำ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่แค่นั้นมีที่ตีเทนนิสด้วยอ้าวไม่ใช่โรงแรมเรา
<laughs> คนละโรงแรม ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ฮะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่แน่ใจ
มันเหมือนเป็นพื้นที่อ่างโน้นปะเพราะว่าตรงนี้มันมีที่กั้นไง
หรอ
เนี่ยอันนู้นมันเดินเข้าได้เลยของตึกโน้นอ่ะ
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เราคงไม่ได้ตีเทนนิสวันนี้หรอก ให้ดู รูปแบบการจัดห้องก่อนที่เราจะขนของเข้าห้องแล้วเอาของวางระเกะระกะนะครับอย่างแรกเดี๋ยวขอรีวิวให้ชมก่อนเลยกันว่ารูปแบบห้องพักเป็นยังไงนะฮะ เริ่มจากตัวการ์ดที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นแบบ เขาเขียนว่า Stay Smart นะเป็นการ์ดที่เราใช้ เปิดห้องแล้วก็ขึ้นลิฟต์ด้วยนะครับสำหรับการ์ดของ โรงแรม Holiday Inn Express ที่
Katong Katong มันอยู่ที่ Katong
Katong ในประเทศสิงคโปร์
สิงคโปร์
โอเคแล้วก็รูปแบบการจัดห้องค่อนข้างจะ เป็นรูปแบบที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับโรงแรม ที่ผมไปพักสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวอีกแบบหนึ่งเลยแล้วกันเพราะว่ารูปแบบจะค่อนข้างกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่มากดู
compact มาก
compact ทีเดียวนะครับแล้วก็เตียงที่เรานอนนี่จะเป็นเตียงใหญ่นะครับ สำหรับ2คน นะครับจัดโซฟานั่งหัวมุมเตียง ไว้ด้วยนะครับเป็นจุดแบบว่านั่งเล่นได้นะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันให้หมอนมาอีก2ใบด้วย มีสวิตช์เปิดปิดไฟอยู่ที่หัวเตียงเพราะฉะนั้นเวลานอนนี่ปิดง่ายเลย
อืมใช่
นอนก็ปิดเปิดปิดตรงนี้แล้วก็ปลั๊กที่ให้มาเป็นแบบ universal เลย ก็คือ เสียบได้ทุกประเทศแหละ แล้วก็ที่สำคัญมีสวิตช์เปิดปิดไฟของปลั๊กด้วยนะครับแหมเพื่อความปลอดภัยจริงๆโทรศัพท์ให้มาติดต่อโอเปอเรเตอร์ได้
แล้วก็
นะครับ แล้วก็มีสมุดปากกาตรงนี้ด้วย
และปลั๊กอะมีหัวนอนสองฝั่งเลย
งั้นก็แปลว่าเราจะชาร์จแบตโทรศัพท์กันได้
หัวเตียง อืม
คนละฟาก
ใช่ แล้วปลายเตียงก็จะมีปลั๊กอีกจะมีแบบที่เป็น USB ด้วย
อ๋อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอาจจะมาวางคอมพิวเตอร์หรืออะไรทำงานตรงนี้ได้
อืม
ตรงนี้ก็จัดเป็นโต๊ะทำงานได้เลย
ใช่
มีโคมไฟโอ้โคมไฟเก๋อะ คือเป็นไฟจากตรงนี้ อ๋อ เป็นพื้นที่ ทำไว้ compact ดีพอดีเลยแล้วเก้าอี้ที่ให้มาก็เป็นแบบล้อเลื่อนนะครับ หมุนได้รอบอย่างนี้เลย <laughs> ตู้เย็น
เป็นตู้เย็น
แต่ว่าไม่ได้ให้น้ำอะไรมานะครับไม่มีใช่ไหมอ๋อน้ำอยู่นั่นยังไม่ได้แช่
น้ำอยู่นี่ สองขวด
มี2ขวด
ก็แช่ซะเลย
แช่ซะเลย แล้วก็มีชุดชงกาแฟด้วย
ชากาแฟ
มีชากาแฟให้ของ กาน้ำร้อนต้ม นะ
แล้วก็ถัดมา
ให้ดูตู้เสื้อผ้าเป็นตู้กระจกข้างหน้าเป็นกระจกแผ่นใหญ่
มีกระจก
ข้างในนี่มีไม้แขวนเสื้ออยู่นะฮะ
slipper
3 อัน
ตู้เซฟ
มีตู้เซฟตรงนี้ มีวิธีใช้ให้นะครับ ข้างล่างมี slipper กับถุง ไว้ส่งซักเสื้อผ้าได้ตรงนี้แขวนเสื้อได้อีก นะครับ
มีที่วางกระเป๋า ห้องน้
ห้องน้ำมีอะไร
ำถูกแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่เป็นชักโครก
โถสุขภัณฑ์นะชักโครก
ใช่แล้วก็ส่วนที่เป็น ห้องอาบน้ำนี่ค่ะ ก็คือประตูมันปิดอย่างนี้เลย
อ๋อเป็นกระจกแผ่นใหญ่เลยนะประตู
ใช่มันจะถูกปิดอย่างนี้สมมติถ้าเราเปิดไว้ใช่ไหมห้องอาบน้ำก็จะถูกปิดอย่างนี้
เก๋ก็คือปิดประตูได้สองด้านเลยเหมือนกับปิด
ใช่ใช้ประตูเดียวสำหรับสองอันเลย
ประตูห้องอาบน้ำก็จะเป็นการเปิดประตูอ่างล้างหน้ากับโถชักโครก
ใช่
แต่ถ้าเราปิดด้านนี้
ปุ๊บนี่ค่ะก็ปิดทั้งหมดเลย
ก็จะปิดกั้นทั้งหมดเลยของห้องน้ำ
นี่
อ๋อ
นี่ด้านในก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ฝักบัว
ฝักบัวเป็นแบบนี้แล้วก็มีแชมพู กับ body wash มันอยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนจะเป็นอย่างเดียวกัน
ฮะ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้ก็แปลว่าใช้ได้ทั้งสระผมแล้วก็
อืม
ล้างตัวว่างั้น
ถูก ใช่ถูกต้องแล้ว
น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าใครอยากมีอะไรเอามาเองก็วางตรงนี้ได้
อืม ใช่
ชอบตรงนี้แต่ว่ามันจะไม่มีล็อก
ใช่
มันจะไม่ล็อกมันจะไม่มีล็อก
ก็นิดนึงมีดรายเป่าผม
ตรงนี้
ชักโครกกดชักโครก
ชักโครกกดชักโครกตรงนี้นะครับ เก๋ดีมีอันเล็กกับอันใหญ่ แสดงว่าอันนี้เบาๆถนัด
กดหนักกดเบา
ให้แปรงสีฟันมาด้วยนะครับยาสีฟันด้วย แก้วน้ำอีก2ใบทิชชู่มีให้
มีสบู่ล้างมือ
ตรงนี้ยังเป็นปลั๊กไฟด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ สบู่ล้างมือ
อ๋อใช้ดึง
ก็เวลาเข้ามานะครับก็แขวนผ้าตรงนี้ได้ ในห้องน้ำนะครับ ทีนี้สวิตช์ด้านหน้าจะเป็นไฟอะไรครับ อ๋อโอเคไฟห้องน้ำจะอยู่ด้านหน้าเลย อ๋อระบบแอร์ล่ะครับอยู่ไหน
นี่ค่ะ
นี่ครับระบบแอร์ มีวิธีใช้อยู่นะครับ มีกดปรับ speed ตรงนี้ อุณหภูมิลดลงด้วย ปุ่มนี้นะฮะ โอเค นี่ครับก็จะเป็น ห้องพักของเราวันนี้ที่สิงคโปร์นะครับ
ใช่ วันนี้และพรุ่งนี้
อ๋อให้ดูระบบทีวีหน่อย ว่ามี USB ติดไหม เฮ้ยเสียบ USB ได้ ฮะก็แปลว่าเอาหนังเสียบมาดูได้สิ
ใช่
ว้าว
ก็ดีนะห้องแบบว่าก็มีครบทุกอย่าง เล็กๆกระทัดรัดคอมแพค
ใช่ ถ้ามองจากมุมนี้นะฮะ เราจะเห็นว่า
เข้ามาเจอห้องน้ำตู้เสื้อผ้าแล้วก็เดินตรงมามีเตียงนอนทีวีก็มีครบอะ
ใช่ แล้วก็ห้องน้ำเขาทำแบบโค้งมนด้วยนะไม่ใช่เป็นมุมสี่เหลี่ยมเป็นมุมโค้งเก๋ดี ห้องนอนก็คอมแพคกำลังดี
ก็แบบแอบเซ็กซี่เล็กน้อยเวลาเราอาบน้ำก็เห็นเงาเงา
จริงด้วยมองเห็น
นี่ไง
จริงด้วยมองเห็นอะ ใช่เลยอะ แล้วมันไม่ได้มีม่านนะครับเซ็กซี่เลยครับ <laughs> เออแล้วครับ น้องจอยทำให้ดูแล้วอีกอย่างหนึ่งระบบแอร์นะครับจะอยู่ด้านบนนี้เพราะนั้นเวลานอนก็แอร์มันจะเป่าลงมาค่อนข้างกระจายได้ทั่วห้องเลยทีเดียวแหละแต่แล้วก็ไม่ได้ลงหัวด้วยเพราะนั้นจะไม่รู้สึกแบบ เย็นเกินไปกำลังแบบว่าทำให้ห้องอุณหภูมิดี ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งระบบ Wi-Fi ที่นี่ก็ฟรีนะครับแต่ว่าใช้รหัส password อ้าวเขามีไกด์
บ่าย 2:47 นาที
แล้วก็ตามข้อมูลนะครับ อาหารเช้าเขาจะเริ่มตอน 6:30 นที่ชั้น 7 นะครับ แล้วก็หมดที่ 10:30 นนะครับทุกวันนะ แล้วก็มีฟรี Wi-Fi ให้ แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งด้วยนะครับตรงนี้ แผนที่ ข้างๆนี้มีห้างชื่อว่า Katong Mall
มีร้านอาหาร
แล้วก็มีร้านอาหารดังด้วยใช่ไหมแถวนี้
ใช่ร้านช็อกโกแลตร้านอะไรอย่างนี้ก็มีอยู่ถนนเส้นออกไปเนี่ยแหละเลี้ยวขวาออกไป แล้วก็แบบตึกสวยๆอะก็อยู่แบบ ที่แบบดูเก่าๆนิดนึงอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน
โอเค น้องจอยนอนไปแล้วครับนอนให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้ไม่นอนจริงใช่ไหมครับแค่นอนให้ดูเป็นตัวอย่าง
ไม่นอนจริง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกไปเที่ยวไง
โอ้ใช่ นี่มันจะบ่าย
นี่มัน
3แล้วครับ
ใช่อีก
มาถึงที่นี่
3 นาทีเราจะต้องออกไปตามเวลานัดแล้ว
โอ้ยเพิ่งสังเกตว่าเขาให้หมอนมา4ใบ
ใช
คนละ2 ใบ
่ ใช่ไงใบหนึ่งไว้หนุนใช่ปะ ส่วนอีกใบหนึ่งไว้ใช้ทำงี้
<laughs> มันใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้เข้าไปอาบน้ำมาเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมารีวิว ห้องพักเพิ่มอีกนิดนึงนะผมพอดีเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ได้ใช้ห้องน้ำของ โรงแรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องขอบอกว่า ตอนแรกนะครับผม อาบน้ำด้วยฝักบัวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ใช้วิธีแบบว่า ปิดประตู ดึงมาปิดลักษณะนี้ นะครับ ผมก็คิดว่า อาบเพื่อที่จะน้ำมันจะไม่ได้ไปกระเด็นออกไปด้านนอกนะครับก็ใช้ปิดประตูแบบนี้แทนที่จะเปิดประตูอ้าไว้แบบนี้นะฮะเพราะว่า ห้องน้ำของโรงแรมนี้จะเป็นระบบแบบว่าเนี่ยเป็นประตูบานเดียวไม่มีล็อกนะครับก็คือถ้าเปิดแล้วไปปิดประตูตรงที่เราอาบน้ำเนี่ยตรงนี้ก็จะโล่งใช่ไหมผมก็กลัวน้ำมันกระเด็นออกมาแต่ปรากฏว่าพอปิดประตูแบบนี้ไปแล้วน้ำก็ยังออกมาอยู่ดีเลย <laughs> เราไปเปิดน้ำแรงไป แรงไปนิดนึง มันก็เลยเปียกเต็มพื้นเลยครับ
แต่ว่าฝักบัวตกได้หลายระดับด้วยนะ
ใช่สงสัยเปิดแรงไปหน่อย แล้วก็ที่ชอบก็คือนี่ครับแชมพูกับ body wash เนี่ยเป็น อันเดียวกันเลยก็คือเวลาเปิดเนี่ยใช้ผลักออกมาแบบนี้นะครับ แชมพูกับ body wash ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่า มันก็ทำให้เรา ไม่มี conditioner นะ มันก็อาจจะแห้งๆนิดหนึ่งนะเวลาสระผมอะไรเงี้ยนะครับถ้าใครจะมาใช้บริการก็อาจจะ สำหรับคนที่ ผมแห้งนะก็อาจจะมี conditioner เพิ่มนะครับ เอาติดตัวมาด้วยกันแล้วกัน แล้วก็ ส่วนแปรงสีฟันที่ผมก็ใช้ของโรงแรม ก็ใช้โอเคนะครับ ยาสีฟันเป็นหลอดเล็กๆแบบนี้นะครับ วิธีการเปิดใช้หัวเนี่ย ทิ่มลงไปที่หลอดนะครับ เป็นการเปิดฝา ก็รีวิวเพิ่มครับนิดนึง สำหรับลองใช้นะครับประตูแบบนี้ ข้าวเช้าครับ อาหารเช้า มาที่นั่งก่อนโอ้โห ที่นั่งว่างที่นั่งว่างตรงไหนเนี่ย สำรวจอาหารเช้านิดนึง เครื่องกดกาแฟครับ เป็นข้าวกล่องนะครับ ขนมปัง โอ้ตรงนี้มีผักและผลไม้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เขามี quiet zone นะครับโซน เงียบ มาลองเครื่องชงกาแฟกันดีกว่า โอ้ sorry เอาอะไรดีลาเต้ลาเต้ ไม่พอกิน สุดยอด เมื่อกี้แก้วยังไม่มานะครับเลยต้องถือแก้วแบบวัตถุโกมาครับ แต่นี้แบบ แก้วมาแล้ว นะครับ
ผมว่าผมชอบแก้วกระดาษแบบนี้นะฮะเป็นโรงแรมที่น่าสนใจดีนะมีแก้วกระดาษไว้ให้เรากดกาแฟและเอาออกไปกินข้างนอกได้ด้วยนะฮะ
กดแล้วครับ
หรือว่าจะถือขึ้นห้องก็ได้นะ
กดแล้วนะครับ จะเปิดให้ดูแล้วครับ
ไม่เปิดให้ดูหรอก ไม่เปิดให้ดูหรอกขี้หวงมีไหม
เอาละครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เรารีวิวห้องพักที่ประเทศสิงคโปร์ให้ดูนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสไปประเทศอื่นๆหรือว่าที่พักที่อื่นๆนะครับที่น่าสนใจเราก็จะเอาเก็บ ข้อมูลมารีวิวให้ดูกันแบบนี้นะครับก็ถ้าใครชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางอย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่องท่องเที่ยวสะdoodta ไว้ด้วยนะครับ